ครับ ก็สวัสดีครั้งนะครับ จากลุงพลนะครับ จิตเหนือสมมุติ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 อีก 10 วันนี้ก็จะปีใหม่ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆนะครับ ก็จะมา บอกกล่าวเล่าขานกันเรื่องเกี่ยวกับปีใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะมี งานปริวาสนะครับ สำหรับผู้ที่ฝักใฝ่ในเรื่องการปฏิบัติธรรม แล้วก็ชอบไป ตามวัดตามวา วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่ลุงพลเคยไปนะครับ กับพระอาจารย์นิพนธ์นะครับ เพราะว่า อาจารย์นิพนธ์กับลุงพลเนี่ยสนิทกันแล้วก็สัปปายะนะครับ สถานที่อยู่ที่พัทลุง อำเภอเขาชัยสนนะครับ ก็น่าไปนะครับสำหรับผู้ที่มุ่งมั่น เพื่อที่จะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการออกนอกสังสารวัฏเนี่ย เป็นวัดวัดหนึ่งนะครับ ที่ปฏิปทานะครับ แล้วก็สัปปายะเป็นอย่างมาก ติดชายทะเล ติดกับทะเลน้อย ตรงนั้นเขาเรียกว่าวัดแหลมจองถนนนะครับ อยู่ในอำเภอเขาชัยสนนะครับตำบลจองถนน ลุงพลเคยไปสัมผัสแล้วก็ไปลงแล้วก็ทำ YouTube ให้กับทางวัดนะครับ ท่านพระอาจารย์นิพนธ์นะครับธีรปัญโย ก็เป็นพระอาจารย์ที่มีพรหมวิหารสี่นะครับ เปี่ยมด้วยเมตตาและก็คุณธรรม มีมโนธรรมจริยธรรม แล้วก็เป็นพระที่ เดิน ด้วยสายปฏิบัติอย่างไม่ผิดเพี้ยนก็คือมัชฌิมาปฏิปทา ท่านมีความคิดเห็นแล้ว ก็ฟังด้วยอายตนะนะครับ ก็สรุปได้นะครับว่าพระอาจารย์นิพนธ์ธีรปัญโยเนี่ยเป็นพระ ที่มีคุณธรรมสูง ลุงพลเคยไปปริวาสมาครั้งหนึ่งเนี่ยสถานที่เนี่ย งดงามแล้วก็บรรยากาศในร่มรื่นไม่มีมลภาวะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมไม่เหมือนกับไปทางหาดใหญ่ แล้วก็จอแจอึดอัดนะครับ วัดนี้อยู่ที่ ตำบลแหลมจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง อยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มุ่งมั่นกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วก็ไปหาประสบการณ์ แล้วก็สถานที่สัปปายะท่านอาจารย์นิพนธ์ท่านต้อนรับดีนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ น้ำปานะนะครับ ว่าอาหารการกินเนี่ยชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยเหลือทางวัดเนี่ย ก็มี ความศรัทธาในตัวพระท่านพระอาจารย์นิพนธ์เป็นอย่างสูง เพราะลุงพลไปสัมผัสมาแล้วไม่เชื่อก็ลองพิมพ์ก็ไปใน YouTube นะครับเราพิมพ์ว่าปริวาส วัดแหลมจองถนนแล้วก็ท่านจะเห็น การทำงานของวัด เพราะว่าลุงพลไปถ่ายทำ YouTube มาก็ ในหลายปีแล้วนะครับ ที่ไปปริวาสลุงพลก็เดินทางไปปริวาสที่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ไปถึงพัทลุงแล้วก็ไปประสบกับตัวเอง ลุงพลชอบไปปริวาสสาเหตุหนึ่งก็คือหนึ่ง ถ้าไปหลายๆวัดนี่เราก็จะได้มีมุมมองหลากหลายนะครับ ผมก็จะพูดว่านะครับ การเผด็จการทางความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะครับ เราต้องเอา มัชฌิมาเข้ามาอยู่เป็นที่ตั้ง มัชฌิมาปฏิปทาคือการคิดแบบเป็นกลางๆเพราะเหรียญก็จะมีสองด้าน อย่างท่านพระอาจารย์นิพนธ์นะครับท่านมี ปัญญานะครับแล้วก็มีความคิด เป็นอริยสงฆ์คนหนึ่งนะครับในเขตของพัทลุง ก็ไม่เผด็จการทางความคิด ท่านมีนิสัยแบบนี้นะครับแล้วก็จะฟังความคิดเห็นของพระรุ่นน้อง และพระบทใหม่ เพราะตัวท่านพระอาจารย์นิพนธ์ก็ประมาณ20กว่าพรรษาแล้ว ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นพระเถระที่น่านับถืออยู่รูปหนึ่งในเขตของพัทลุง ลุงพลไม่ได้อวยนะครับแต่อยากจะให้ไปสัมผัสเพราะลุงพลแยกแยะผิดถูกแล้วก็สมควรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ลุงพลสามารถที่จะพิจารณาแล้วก็แยกแยะแล้วก็ใช้ ดุลพินิจนะครับพิจารณาได้นะครับเพราะลุงพลไปสัมผัสมาไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยนะครับวัดป่าแฝกนะครับที่กงไกรลาศลุงพลก็ไป ตรงนั้นลุงพลไปวัดทุ่งเนินพยอมลุงก็ไปมาแล้วครับถึงสุโขทัยแล้วก็ไปที่วัดป่าสันติการามนี่ที่เชียงใหม่ลุงพลก็ไปนะครับ ก็เป็นวัดป่านะครับอยู่ที่เขตอำเภอแม่ริมลุงก็ไปมาแต่วันนี้ลุงพลมาแนะนำก็จะมีงานปริวาสตั้งแต่วันที่29วันที่20นะครับจนไปถึงวันที่29เดือนมกราคมปีใหม่เนี่ยนะครับ วันนี้ลุงพลมาท่านก็ คุยกับลุงพลอยู่ทุกวันนี้ก็ยังคุยอยู่นะครับในไลน์แล้วก็ คอมเมนต์อยู่เป็นประจำแล้วก็วันนี้ที่ว่าจำเป็นก็คือว่าท่านพระอาจารย์นิพนธ์นี่ก็เหมือนเดิมครับทุกปีก็จะ โทรคุยทางไลน์นะครับแล้วก็ให้ลุงพลเนี่ยประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ทางวัดนะครับ ก็มีวัดเนี่ยแหละครับที่งานปริวาสแต่ลุงพลก็จะขึ้นหัวเรื่องนะครับว่าปริวาสวันที่20ถึงวันที่29ก็เลยอยากจะมาเรียนพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและ FC นะครับที่เข้ามาฟังลุงพลบรรยายนะครับ ตามหลักธรรมตามหลักวิชาการ ส่วนมากลุงพลเนี่ยจะใช้หลักของปรมัตถ์คุยแล้วก็ตัววิมุตติ จะไม่ค่อยแลไปดูในตำราเพราะลุงพลเช็คมาจนละเอียดได้ว่า ตำราก็มาจากสงฆ์สาวกไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็บางท่านที่มีความรู้ภูมิความรู้ตามมาตรฐานเขาก็จะ เรียนมาแล้วก็จบมาจากปริญญาธรรม เพราะบางคนก็มีความสามารถในการเขียนตำราแล้วก็ เสริมสร้างนะครับแล้วก็สอดแทรกไปด้วย คุณธรรมและความดีก็ไปบัญญัติขึ้นมาเป็นสิ่งต่อเติมแบบแปลกๆใหม่ๆ นะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ ในดุลพินิจของลุงพลนะครับการที่เราเข้าไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับธรรมเนี่ย มันต้อง ฟังด้วยเหตุด้วยผล นะครับแล้วก็ฟังด้วย ปัจจตังปัจจตังก็รู้ด้วยปัญญาของเรานะครับแล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์ตามแต่ถ้าเรายังไปเอาความเห็นของคนอื่นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเราไปฟังเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย ซึ่งอาจารย์สุนทรภู่เนี่ยเป็นผู้ประพันธ์เนี่ย แล้วก็ไป เล่าเรื่องเกี่ยวกับนิทานอิสบต่างๆนะครับเหมือนกับเราไปฟังเนี่ยแล้วเราเป็นพระเนี่ยสมมุตินะครับ แล้วเราขึ้นไปเทศน์บนธรรมะเนี่ยเราก็ไปหยิบพระคัมภีร์มาเนี่ยแล้วเราไปหยิบ พระอภัยมณีมาเล่าขานมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แต่ถ้าคนที่เข้าถึงปรมัตถ์ เข้าถึงวิมุตติเนี่ย เขาจะรู้ นะครับเพราะการไปบรรยายธรรมแต่ละสถานที่โดยมากจะอ่านพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ผิดเราก็ บอกกล่าวก้าวขานไปตามพระคัมภีร์หรือพระไตรปิฎก แต่จะเปรียบเทียบก็คือว่าปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ปัญญาของคนเล่าเป็นปัญญาของคนแต่ง ถ้าเข้าถึงตัวสุดนะครับ ตัววิมุตติเนี่ยจะรู้นะครับว่าการที่เอามาหยิบมาเนี่ยไม่ผิดอะไรก็เป็นความคิดที่ดี นะครับเป็นการนำเสนอที่ ไปอ่านจากตำรามาแล้วก็มาสาธยายให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังเอาเรื่องที่ดีๆมาละสาธยายนะครับ ส่วนจะเข้าใจทำหลักการแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัญญาคนฟังนะครับ อันนี้ลุงพลบอกว่าถึงแม้คุณจะไปอ่านตำรามากี่ร้อยตำรากี่พันตำราแล้วก็มาเล่าให้ชาวบ้านฟังเนี่ย เปรียบเทียบเหมือนกับเราไปเล่าเรื่องพระอภัยมณีมามันก็เป็นปัญญาของสุนทรภู่ ไม่ใช่ปัญญาของผู้เล่า นะครับแต่ถ้าเกิดปัญญาเกิดนิมิตเนี่ยเกิดสติปัญญาพิจารณาแล้วก็สามารถ จินตนาการแล้วก็เล่าออกมาจากสมองตัวเองเนี่ยแล้วก็สร้างมโนภาพออกมาเนี่ยแล้วก็บรรยายทำให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็เรียกว่าปัญญาของตัวเอง นะครับบางครั้งเราก็ไม่ต้องไปเลียนแบบในตำรามาก อันนี้ก็คือความคิดของลุงพลนะครับแต่ใครจะคิดยังไงก็ส่วนพระไตรปิฎกลุงพลก็อ่านแต่ว่าก็ไม่ได้ไปยึดติดมัน เพราะถือว่าพระไตรปิฎกก็คือปริยัตินะครับแต่ถ้าปรมัตถ์มันต้องเรียนรู้ด้วยแบบปัจจตังเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับ วันนี้ลุงพลมาคุยเรื่องปริวาสนี่ก็คืออยากจะชักชวนพ่อแม่พี่น้องนี่แล้วก็เดินทางไปที่ พัทลุงนี่เราจะไปปฏิบัติธรรมไป อยู่กรรมนะครับแล้วก็ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ พิธีการต่างๆอะไรเนี่ยผมแนะนำนะครับลุงพลแนะนำว่าวัดแหลมจองถนนวันที่20แล้วก็ไปถึงวันที่29ก็จะออกอัมพานนะครับ เป็นสิ้นเดือนพอดี ก็ ปีใหม่นี้นะสำหรับคนชอบบรรยากาศอยู่แถบภาคใต้นะครับตั้งแต่ ชุมพรไปเลยนะครับไปถึง พัทลุง นะครับถ้าได้ยินได้ฟังจากลุงพลที่บรรยายออกมาเนี่ยก็ลองไปพิจารณาดูครับว่าวันที่20ถ้าเราอยากจะ พักผ่อนนะครับเปิดหูเปิดตาแล้วก็ไปศึกษาเรื่องธรรมเนี่ย ก็ลองไป สัมผัสกับวัดแหลมจองถนนนะครับอยู่ที่ตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้มาสาธยายนะครับ ให้กับพระอาจารย์นิพนธ์ธีรปัญโยนะครับพระอธิการนะครับธีรปัญโยนิพนธ์พระอธิการนิพนธ์ธีรปัญโยนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดอยู่วัดแหลมจองถนน ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสนตำบลแหลมจองถนนก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับจากลุงพล จิตรสมุทร ก็ สาธุนะครับ
ไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน กาตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติ